คอนโดใน Freehold Leasehold ในทำเล Real CBD เนี่ยมีที่ไหนอย่างไรบ้าง Freehold Leasehold ราคาคอนโดต่างกันเหลือเกิน อธิบายเรื่องของอสังหาประเภท Freehold กับ Leasehold นิดหนึ่งว่ามันคืออะไร สวัสดีค่ะคุณโด
สวัสดีครับผม
วันนี้เป็นประเด็นที่น่าสนใจทั้งตัวเราเองแล้วก็หลายๆคนก็อยากจะถามเรื่องแบบ Freehold Leasehold ราคาคอนโดต่างกันเหลือเกินนะคะ มันมีความน่าสนใจยังไงวันนี้ก็มาร่วมพูดคุยกันนะคะอ่ะทีนี้ก่อนที่จะไปเข้าเรื่องเปรียบเทียบเรื่องคอนโด Freehold Leasehold ในทำเล Real CBD อยากให้พี่โดอธิบายเรื่องของอสังหาประเภท Freehold กับ Leasehold นิดหนึ่งว่ามันคืออะไร
ครับผม โอเค ก็อ่าอันดับแรกเลยเนาะเราจะเห็นเป็นการซื้อขายปกติของอสังหาเนี่ยครับจะเรียกว่ากันว่า Freehold นะฮะ Freehold ก็หมายถึงอสังหาที่ผู้ถือครองเนี่ยเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์อย่างสมบูรณ์ก็คือเราอ่าซื้อเขาว่าซื้อขาดนะฮะพอเราซื้ออสังหาริมทรัพย์ตรงนั้นมาแล้วครับเราก็จะครอบครองเป็นโฉนดซึ่งกรรมสิทธิ์ที่เราเอ่อถือไว้อยู่เนี่ยเราสามารถที่จะปล่อยเช่าได้นะฮะหารายได้จากการปล่อยเช่าหรือว่าจะพัฒนานะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเราสามารถขายขายต่อได้นะฮะก็คือเอ่อเราถือโฉนดอยู่แล้วเราก็สามารถขายต่อให้กับคนอื่นได้ส่วน
ค่ะ
leasehold เนี่ยครับจะเป็นอสังหาที่เอ่อเป็นถ้าเขาจะคำศัพท์เนี่ยเขาจะเรียกเหมือนเป็นจ่ายค่าเซ้งนะเพื่อที่ได้สิทธิ์การเช่าระยะยาวนะครับก็คือ
อืม ค่ะ
เหมือนเราเช่าระยะยาวแต่ในประเทศไทยเนี่ยระยะยาวที่สุดที่สามารถทำสัญญาได้มันคือสามสิบปีนะครับผม
อือฮึ
แต่ว่าในแต่ละโครงการนะฮะหรือว่าแต่ละ developer อาจจะมีการว่าเอ้ยมีผูกกันไว้ว่าสามสิบนะฮะบวกสามสิบ บวกสามสิบอะไรประมาณนี้นะครับก็อาจจะสูงสุดไปถึงที่เก้าสิบปีนะครับผมไอตัว leasehold เนี่ยมันจะต่างกันที่ว่าเราเนี่ยไม่ได้มีสิทธิ์ในกรรมสิทธิ์ของอสังหาริมทรัพย์นั้นๆนะครับสิทธิ์ที่เรามีคือเป็นสิทธิ์ในการเช่าถามว่าการหารายได้จากการอ่าอย่างเมื่อกี้
ค่ะ
freehold เราสามารถหารายได้จากการปล่อยเช่าเนาะตัว leasehold เนี่ยเราก็สามารถหารายได้จากการปล่อยเช่าเหมือนกันแต่จะเป็นการเช่าช่วงอ่าเหมือนเราไปเช่ามาในระยะยาวนะฮะแล้วเราก็ปล่อยเช่าต่อไปให้อีกท่านหนึ่งเป็นการเช่าช่วงนะครับแต่ว่าสิ่งที่ต่างกันก็คือตัวกรรมสิทธิ์ที่เราถือเนี่ยมันจะลดลงไปเรื่อยๆคือราคาหรือว่ามูลค่าของมันเนี่ยจะลดลงไปเรื่อยๆตามระยะเวลาที่เราถือครองครับ
อืม ก็ถ้าสรุปง่ายๆก็คือว่าถ้าเกิด Freehold เนาะมูลค่ามันจะอันนี้ตามหลักการตามทฤษฎีก่อนนะคะคือมูลค่าจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเมื่อมี
อืม
เวลาผ่านไปหรือว่าภาษาอสังหาเวลาขายต่อคือเรื่องของ Capital Gain คือการขายต่อแล้วได้กำไรในอนาคตด้วยมูลค่าที่เพิ่มขึ้นเนื่องจากทำเลนะคะก็ถ้าเราเลือกทำเลที่ดีนะคะมันก็จะมีความเป็นชุมชนมากขึ้นเรื่อยๆมีการพัฒนาเรื่อยๆแล้วตามหลัก ของปกติแล้วที่ดินนะคะ มูลค่าจะเพิ่มขึ้นนะคะ ถ้าไม่ได้เกิดวิกฤตอะไรเนาะ อันนี้มัน
ครับ
มันต้องดูตัวแปรอื่นๆด้วยเรื่องสภาวะเศรษฐกิจวิกฤตต่างๆของโลกนะคะ ทีนี้เรามาดูก่อนว่าคอนโดใน
ครับ
Freehold Leasehold ในทำเล Real CBD เนี่ยมีที่ไหนอย่างไรบ้าง ต้องบอกว่าส่วนใหญ่แล้วอะค่ะ ถ้าเป็น Leasehold อะจะอยู่ในทำเลที่เป็น ซี บี ดี Real CBD มากกว่าทำเลอื่นๆ เพราะว่าทำเลอื่นๆยังหาที่ดินได้ง่าย
ครับ
แต่ใน ซี บี ดี บางทีที่ดินมีจำกัดแล้วหนึ่ง สอง คือเป็นทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์นะคะอย่างที่สามคือเป็นทรัพย์สินของ
ครับ
ของสถาบัน
<clears throat>
อย่างเช่นของจุฬา ก็เลยต้องทำเป็น leasehold นะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันว่าแต่ละที่เป็นยังไงนะ โครงการแรกที่เราจะพามาคุยกันจะเป็นทำเลชิดลมหลังสวนประมาณนั้นละกันเนาะ
ครับผม
ทีนี้เอามาตัวแรกก่อน
ครับผม
ยี่สิบแปด ชิดลม
อืม
โลเคชันอยู่ตรงไหนคะพี่โด
ยี่สิบแปด ชิดลมนะครับ จะอยู่บน เอ่อ อยู่จริง ๆ จะอยู่ตรง ตรงข้ามกับเซ็นทรัลชิดลมเลยครับพี่จิ๊บ
ก็จะเป็นคอนโดของ เอส ซี Asset นะคะ ซึ่งเป็นคอนโดที่สร้างเสร็จแล้วนะคะ มี สองตึกนะคะ
ครับ
แล้วก็ตอนนี้ราคาโอเคประมาณตารางเมตรละ สองแสนเก้าหมื่น จริงๆราคามันขึ้นอยู่กับชั้น ขึ้นอยู่กับวิวด้วยนะคะ อันนี้เป็นราคาที่ ที่เริ่มต้นละกันประมาณนี้นะคะ อันนี้คือ Freehold เนาะ ทีนี้มาดู Leasehold สินธร
ครับ
Resident ผู้พัฒนาหรือ Developer ก็คือบริษัทสยามสินธรนะคะ
<coughs>
ราคาเริ่มต้น หกจุดห้า ล้านบาท ราคาต่อตารางเมตรค่ะ เท่าไหร่คะ
ประมาณ สองแสน บาทครับ ถ้า
อ่ะ
ตอนนี้
โลเคชันอยู่ตรงไหนสินธร
เอ่อ ถนนหลังสวนนะพี่จิ๊บ
ทีนี้จะเห็นว่า เออ ราคามันแตกต่างกัน แต่คำถามคือราคาที่แตกต่างกันนั้นน่ะ มันมี condition ที่ต่างกันคือ ยี่สิบแปด ชิดลมเป็น freehold สินธรเป็น leasehold กี่ปีคะ
ครับ สินธรเป็น สามสิบบวกสามสิบ ครับ ก็คือ หกสิบ ปี
ค่ะ ทีนี้นั่งมานั่งดูจาก map นะ เมื่อกี้ เมื่อกี้กด map มาจากมือถือก็คือว่าถ้าเกิดสมมติใช้ระยะห่างนะคะ จากโครงการนะเป็นเวกเตอร์ แบบเป็นระยะเนี่ยประมาณ หนึ่ง กิโลเมตรนะคะ ระหว่างสินธร
อา <coughs>
เรสซิเดนต์
ครับ
กับ ยี่สิบแปด ชิดลมนะคะ หนึ่ง กิโลเมตร ใช้เวลาอันนี้เป็นเดินระยะเดินคือ สิบสาม นาที แต่ถ้าระยะขับรถเนี่ยมันจะกลายเป็น สามจุดสี่ กิโลทันที เพราะว่า
มันวน
ทางมันวันเวย์
ครับ
ใช่ แถวนั้นเป็นเส้นวันเวย์เนาะ มันก็จะใช้เวลาในการห่างกันประมาณ
อือฮึ
สิบ สิบเอ็ด นาทีนะคะ อันนี้เป็นระยะขับรถ ซึ่งตรงเนี้ยกำลังจะบอกว่าเนี่ยระยะห่างกันเวกเตอร์ คือตัวจับหมุดจับหมุดจับหมุดเนี่ย มันแค่ หนึ่งกิโลเมตรเอง
ครับ
แต่ว่าราคาหรือสภาพแวดล้อมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็มีผลต่อเรื่องของราคาอสังหา อ่า ทีนี้เราไปดูทำเลที่สองกันดีกว่านะ เป็นทำเลไหนเอ่ย
สีลมอันนี้เป็นแอสตันสีลมนะฮะอันนี้เป็น freehold แล้วก็อีกโครงการหนึ่งที่กำลัง development develop อยู่ก็คือดุสิต Residence
ค่ะ
ตรงโรงแรมดุสิตธานีเก่า
ก็เป็นโครงการที่ตอนที่ดุสิตทุบไปอะไรเงี้ย มันก็รอว่าจะเป็นอะไร ซึ่งดุสิต Residence and ดุสิต Parkside เนี่ยก็ถือว่าเป็น เอ่อ การพัฒนาอสังหาที่ถือว่ายิ่งใหญ่ใน ในกรุงเทพเหมือนกัน แล้วก็เปลี่ยนโฉมละกันค่ะ ในย่านนั้นให้ดูแบบไฮโซโก้หรูมากยิ่งขึ้น
ครับ
ทีนี้เรามาดูสองโครงการที่เรามาเปรียบเทียบ
ครับ
แอสตันสีลม
อืม
อยู่ตรงทำเลไหนคะพี่โด
แอสตันสีลมเนี่ยจริงๆจะอยู่บนเอ่อบนถนนสีลมเลยนะฮะเป็นเป็นโครงการคอนโด High Rise น่าจะเป็นที่ที่เดียวเลยครับที่ที่เป็นเอ่อคอนโด High Rise ในบนเส้นถนนสีลมแต่ว่ามันจะเยื้องๆไปทางทางสุรศักดิ์ทางนู้นเป็นปลายๆสีลมมากกว่าถ้าถ้าเทียบจากพระรามสี่นะครับผม
ถนนสีลมอือฮึ อือฮึ อืม อือฮึ
ส่วนตัวดุสิต Residence เนี่ยอย่างที่บอกคือเอ่อจะเป็น location ของดุสิตธานีโรงแรมดุสิตธานีเก่าซึ่งมันจะอยู่
อืม
ตรงหัวมุมอ่าเขาจะได้ตรงแยกตรงเส้นพระรามสี่อ่าแล้วก็คือเป็นต้นต้นถนนสีลมฝั่งฝั่งที่ติดกับพระรามสี่ครับพี่ทิพย์ครับ
อือฮึ ก็อันนี้จากตารางเนาะ แอสตันสีลมราคาต่อตารางเมตรประมาณ สองแสนหนึ่งหมื่น ต่อตารางเมตร ทีนี้ราคาหนึ่งห้องนอนตอนนี้ก็เริ่มต้น หกจุดเก้าเก้า ล้านบาท
ครับ
นะคะ แต่พอมาดุสิตเนี่ยราคาจะอยู่ที่ประมาณนะ ตอนนี้ยังไม่สร้างนะคะ
ครับ
ราคา ราคาขายต่อตารางเมตร สองแสนเก้าหมื่น จะดูว่าเฮ้ยทำไมมันสูงกว่า อย่างที่บอกค่ะว่าการตั้งราคาของ Freehold Leasehold ไม่ได้เอาหลักมาว่าเฮ้ยราคาคอนโดในทำเลใกล้เคียงกันเนี่ย ราคา Leasehold จะถูกกว่าเสมอไปเหมือนที่คุณโดบอก มันขึ้นอยู่กับ
ครับ
segment ขึ้นอยู่กับ อ่า การพัฒนาด้วย เพราะว่าดุสิต Residence กับดุสิต Parkside เองเนี่ยบอกเลยนะคะว่าเป็นโครงการที่ยิ่งใหญ่เหมือนกัน แล้วก็เรื่องของคุณภาพชีวิตอะไรต่างๆ และที่สำคัญเห็นวิวสวนลุม ก็เดี๋ยวดุสิต
ครับ
Residence นะคะ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสจะมารีวิวโครงการนี้อย่างจริงจังอีกทีนึง มีอะไรที่น่าสนใจเยอะมากๆนะคะ
ครับผม
อ่ะ ต่อไปเป็นทำเลสามย่าน
สามย่านก็ที่เอามาให้ดูกันเนี่ยจะเป็นสองโครงการนะจะเป็นตัว
อืม
ไอ ดี โอ จุฬาสามย่านนะครับของอนันดา
ค่ะ
Development ซึ่งตอนนี้ก็กำลังก่อสร้างอยู่นะครับผมตอนนี้ราคาเฉลี่ยต่อตารางเมตรเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณแสนเจ็ดต่อตารางเมตรนะครับตัวนี้มันไม่ได้ไม่ได้อยู่บนถนนพระรามสี่มันจะเข้าซอยถนนศรีพระยาไปนิดนึงนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่เอามาเทียบให้ดูเนี่ยจะเป็นตัว Triple Y Resident นะครับก็ตัวนี้จะเป็น Leasehold นะฮะพื้นที่ที่เช่าเนี่ยจะเป็นของจุฬาซึ่งโครงการนี้ก็คือพัฒนาขึ้นมานะเป็นคอนโดมิเนียมนะครับแล้วก็เป็นเหมือนแบบเจาะกลุ่มนักศึกษาโดยตรงเลยแหละเหมือนให้เราครับลงทุนในในในคอนโดมิเนียมเพื่อปล่อยเช่านักศึกษาอีกทีหนึ่งก็ถ้าเทียบราคากันนะฮะระหว่าง Freehold กับ Leasehold ตัวนี้ก็ต่างกันค่อนข้างเยอะเนาะแต่แต่ต้องบอกว่าตอนแรกอย่างนี้ฮะตอนแรกคือตัว Triple Y เองไม่ใช่ราคานี้นะครับ
อ่ะใช่
ตอนแรกเปิดตัวมา Triple Y เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ แสนห้า ต่อตารางเมตร
อือฮึ
อ่ะ แต่ว่าด้วยอาจจะ อ่า คนที่เอ่อ demand ที่อยู่แถวนี้แล้วกันเขารู้สึกว่าเขายังเขายอมจ่าย ยอมจ่ายเพื่อที่จะได้ freehold อยู่เพราะว่าเอ่อ location ตรงสามย่านเองเนี่ยพื้นที่ที่พัฒนาเป็นเป็น เอ่อคอนโดมิเนียมได้เนี่ยมันค่อนข้างน้อยมันก็เลยทำให้ตัว Triple Y เองอาจจะจะขายไม่ดีเหมือนในช่วงแรกแล้วก็ทำราคาลดลงมา เอ่ออยู่ที่ประมาณแสนหนึ่งต่อตารางเมตรครับ
อืมก็ถ้าถามจิ๊บเนาะย่านนี้ก็ยังจะเป็นย่านที่หา freehold ได้แล้วก็มันมีโครงการหลายๆโครงการที่ขึ้นมาก็มีความน่าสนใจนะคะแล้วก็เป็นย่านคือพระรามสี่มันก็สามย่านพระรามสี่มันเป็นทำเลที่ตัวจิ๊บเองคิดว่ามันมีศักยภาพแล้วมันไปต่อได้
อืม